ปัญหาในสวนก่อนจะเอาโดรนเกษตรมาใช้ก็มีอยู่หลายๆอย่าง อย่างเช่นแรงงานก็หายากอยู่แล้วทุกคนก็รู้ๆอยู่ช่วงนี้เราก็ฝึกฝนเรื่องโดรนมาสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็เลยตัดสินใจเอาโดรนเข้ามาใช้เพื่อลดปัญหาแรงงานต่างๆโดรนเกษตร DJI มันเป็นแบรนด์ดังแล้วก็มีกลุ่มที่น้องๆก็ใช้อยู่ สองสาม เจ้าเราได้ติดตามดูเราก็รู้สึกได้ผลเราก็เลยตัดสินใจเอา DJI มาใช้ หลังจากเราใช้โดรน DJI ไปประมาณครึ่งเดือนมันก็เริ่มเห็นชัดรู้สึกว่าใบดีขึ้นใบแมลงอะไรฉีดได้ทันใจทุกอย่างก็ดีตามตามมา MJG บริการดีครับรวดเร็วทันใจเวลาเรามีปัญหานิดหน่อยเราเรียกมาปุ๊บก็บริการเราประทับใจชอบมากๆตรงนี้
ใช้โดรนเกษตร DJI มาก็ประมาณ สอง ปีครับ เริ่มจาก ที สี่สิบ แล้วก็ตอนนี้ใช้เป็น ที ห้าสิบ ครับ ในการทำใบครับ มันจะสะดวกรวดเร็วทันใจแล้วก็ประหยัดยา มันเก็บส่วนที่เราต้องการก็คือช่วงยอดได้ดี ไล่แมลงได้ดี เพราะว่าช่วงยอดมันเป็นส่วนสำคัญของทุเรียน คือถ้ายอดเสียมันก็จะเติบโตได้ไม่เต็มที่ ตั้งแต่เริ่มใช้มาเรื่องเวลาจะประหยัดขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปริมาณยาก็จะประหยัดขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องการควบคุมถือว่าง่ายมากครับ เพราะเราได้ทำเป็นโปรแกรมอัตโนมัติแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนเลย การ service รวดเร็ว แล้วก็เวลาเครื่องเรามีปัญหาอย่างเงี้ยครับ ก็มีเครื่องให้สำรองใช้ แล้วก็อะไหล่เป็นอะไหล่แท้จาก DJI เลยครับ การทำงานกับระบบ อาร์ ที เค ถือว่าแม่นยำมาก ในสวนทุเรียนควรใช้เสา อาร์ ที เค เพราะมันทำให้โดรนเราเสถียรมาก
MJG โดรนเกษตร